ทรงทราบคติหและอุปมาสารีบุตรคติ5ประการเหล่านี้มีอยู่5ประการอย่างไรเล่าคือนรกกําเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยมนุษย์เทวดาสารีบุตรเราย่อมรู้ชัดซึ่งนรกทางยังสัตว์ให้ถึงนรกและปฏิปทาอันจะยังสัตว์ให้ถึงนรก อันหนึ่งสัตว์ผู้ปฏิบัติประการใดเบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกย่อมเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนารกเราย่อมรู้ชัดซึ่งประการนั้นด้วยสารีบุตรเราย่อมรู้ชัดซึ่งกำเนิดเดรัจฉานทางยังสัตว์ให้ถึงกำเนิดเดรัจฉานและปฏิปทาอันจะยังสัตว์ให้ถึงกำเนิดเดรัจฉานอันหนึ่ง สัตผู้ปฏิบัติประการใดเบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกย่อมเข้าถึงกำเนิดเดรัจฉานเราย่อมรู้ชัดซึ่งประการนั้นด้วยสารีบุตรเราย่อมรู้ชัดซึ่งเปรตวิสัยทางยังสัตว์ให้ถึงเปรตวิสัยและปฏิปทาอันจะยังสัตว์ให้ถึงเปรตวิสัยอันหนึ่งสัตว์ผู้ปฏิบัติประการใดเบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตก ย่อมเข้าถึงเปรตวิสัยเราย่อมรู้ชัดซึ่งประการนั้นด้วยสารีบุตรเราย่อมรู้ชัดซึ่งเหล่ามนุษย์ทางยังสัตว์ให้ถึงมนุษย์โลกและปฏิปทาอันจะยังสัตว์ให้ถึงมนุษย์โลกอันหนึ่งสัตว์ผู้ปฏิบัติประการใดเบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกย่อมบังเกิดในหมู่มนุษย์เราย่อมรู้ชัดซึ่งประการนั้นด้วย สารีบุตรเราย่อมรู้ชัดซึ่งเทวดาทั้งหลายทางยังสัตว์ให้ถึงเทวโลกและปฏิปทาอันจะยังสัตว์ให้ถึงเทวโลกอันหนึ่งสัตว์ผู้ปฏิบัติประการใดเบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกย่อมเข้าถึงสุขติโลกสวรรค์เราย่อมรู้ชัดซึ่งประการนั้นด้วยสารีบุตรเราย่อมรู้ชัดซึ่งนิพพานทางยังสัตว ให้ถึงนิพพานและปฏิปทาอันจะยังสัตว์ให้ถึงนิพพานอันหนึ่งสัตว์ผู้ปฏิบัติประการใดย่อมกระทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันหาอาสวะมีได้เพราะอาสวะทั้งหลายสิ้นไปด้วยปัญญาอันยิ่งเองในปัจจุบันเข้าถึงแล้วแลอยู่เราย่อมรู้ชัดซึ่งประการนั้นด้วยสารีบุตร เปรียบเหมือนหลุมฐานเพลิงลึกยิ่งกว่าชั่วบุรุษเต็มไปด้วยฐานเพลิงปราศจากเปเลวปราศจากควันลำดับนั้นบุรุษผู้มีตัวอันความร้อนแผดเผาเหน็ดเหนื่อยหิวระหายมุ่งมาสู่หลุมฐานเพลิงนั้นแหละโดยมักคาสายเดียวบุรุษผู้มีจักษุเห็นเขาแล้วพึ่งกล่าวอย่างนี้ว่าบุรุษผู้เจริญนี้ปฏิบัติอย่างนั้น ดำเนินอย่างนั้นและขึ้นสู่หนทางนั้นจากมาถึงหลุมฐานเพลิงนี้ทีเดียวโดยสมัยต่อมาบุรุษผู้มีจักสุนั้นพึ่งเห็นเขาตกลงในหลุมฐานเพลิงนั้นเสวยทุกเขเวทนาอันแรงกล้าเผ็ดร้อนโดยส่วนเดียวแม้ฉันใดสารีบุตรเราย่อมกำหนดรู้ใจบุคคลบางคนในโลกนี้ด้วยใจฉันนั้นเหมือนกันว่า บุคคลน,นี้ปฏิบัติอย่างนั้นดำเนินอย่างนั้นและขึ้นสู่หนทางนั้นเบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกจกเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรกโดยสมัยต่อมาเราได้เห็นบุคคลน,นั้นเบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกเข้าถึงแล้วซึ่งอบายทุคติวินิบาตนรกเสวยทุกขเวทนาอันแรงกล้าเผ็ดร้อนโดยส่วนเดียว ด้วยทิพยะจักษุอันบริสุทธิ์ล่วงจักสุของมนุษย์สารีบุตรเปรียบเหมือนหลุมคูดลึกยิ่งกว่าชั่วบุรุษเต็มไปด้วยคูดลำดับนั้นบุรุษผู้มีตัวอันความร้อนแผดเผาเหน็ดเหนื่อยหิวระหายมุ่งมาสู่หลุมคูดนั้นแหละโดยมักคาสายเดียวบุรุษผู้มีจักสุเห็นเขาแล้วพึ่งกล่าวอย่างนี้ว่า บุรุษผู้เจริญนี้ปฏิบัติอย่างนั้นดำเนินอย่างนั้นและขึ้นสู่หนทางนั้นจากมาถึงหลุมคูดนี้ทีเดียวโดยสมัยต่อมาบุรุษผู้มีจักษุนั้นพึ่งเห็นเขาตกลงในหลุมคูดนั้นเสวยทุกขเวทนาอันแรงกล้าเผ็ดร้อนแม้ฉันใดสารีบุตรเราย่อมกำหนดรู้ใจบุคคลบางคนในโลกนี้ด้วยใจฉันนั้นเหมือนกันว่า บุคคลนี้ปฏิบัติอย่างนั้นดำเนินอย่างนั้นและขึ้นสู่หนทางนั้นเบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกจักเข้าถึงกำเนิดเดรัจฉานโดยสมัยต่อมาเราย่อมเห็นบุคคลน,นั้นเบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกเข้าถึงแล้วซึ่งกำเนิดเดรัจฉานสเสวยทุกขเวทนาอันแรงกล้าเผ็ดร้อนด้วยทิพยจักษุอันบริสุทธิ์ล่วงจักสุของมนุษย์ สารีบุตรเปรียบเหมือนต้นไม้เกิดในพื้นที่อันไม่เสมอมีใบอ่อนและใบแก่อันเบาบางมีเงาอันโปรง่งลำดับนั้นบุรุษผู้มีตัวอันความร้อนแผดเผาเหน็ดเหนื่อยหิวระหายมุ่งมาสู่ต้นไม้นั้นแหละโดยมักคาสายเดียวบุรุษผู้มีจักษุเห็นเขาแล้วพึ่งกล่าวอย่างนี้ว่าบุรุษผู้เจริญนี้ ปฏิบัติอย่างนั้นดำเนินอย่างนั้นและขึ้นสู่หนทางนั้นจากมาถึงต้นไม้นี้ทีเดียวโดยสมัยต่อมาบุรุษผู้มีจักษุนั้นพึงเห็นเขานั่งหรือนอนในเงาต้นไม้นั้นเสวยทุกขเวทนาเป็นอันมากแม้ฉันใดาสารีบุตรเราย่อมกำหนดรู้ใจบุคคลบางคนในโลกนี้ด้วยใจฉันนั้นเหมือนกันว่า บุคคลน,นี้ปฏิบัติอย่างนั้นดำเนินอย่างนั้นและขึ้นสู่หนทางนั้นเบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกจากเข้าถึงเปรตวิสัยโดยสมัยต่อมาเราย่อมเห็นบุคคลน,นั้นเบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกเข้าถึงแล้วซึ่งเปรตวิสัยเสวยทุกขเวทนาเป็นอันมากด้วยทิพยจักษุอันบริสุทธิ์ล่วงจักสุของมนุษย์สารีบุตร เปรียบเหมือนต้นไม้เกิดในพื้นที่อันเสมอมีใบอ่อนและใบแก่อันหนามีเงาหนาทึบลำดับนั้นบุรุษผู้มีตัวอันความร้อนแผดเผาเหน็ดเหนื่อยหิวระหายมุ่งมาสู่ต้นไม้นั้นแหละโดยมักคาสายเดียวบุรุษผู้มีจักษุเห็นเขาแล้วพึ่งกล่าวอย่างนี้ว่าบุรุษผู้เจริญนี้ปฏิบัติอย่างนั้นดำเนินอย่างนั้น และขึ้นสู่หนทางนี้จักมาถึงต้นไม้นี้ทีเดียวโดยสมัยต่อมาบุรุษผู้มีจักษุนั้นพึงเห็นเขานั่งหรือนอนในเงาต้นไม้นั้นสเสวยสุขเวทนาเป็นอันมากแม้ฉันใดสารีบุตรเราย่อมกำหนดรู้ใจบุคคลบางคนในโลกนี้ด้วยใจฉันนั้นเหมือนกันว่าบุคคลนี้ปฏิบัติอย่างนั้นดำเนินอย่างนั้น และขึ้นสู่หนทางนั้นเบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกจากบังเกิดในหมู่มนุษย์โดยสมัยต่อมาเราย่อมเห็นบุคคลนั้นเบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกบังเกิดแล้วในหมู่มนุษย์เสวยสุขเวทนาเป็นอันมากด้วยทิพยจักษุอันบริสุทธิ์ล่วงจักสุของมนุษย์สารีบุตรเปรียบเหมือนประสาทในประสาทนั้นมีเรือนยอด ซึ่งฉาบทาแล้วทั้งภายในและภายนอกหาช่องลมมิได้มีวงกรอบอันสนิทมีบานประตูและหน้าต่างอันปิดสนิทดีในเรือนยอดนั้นมีบันลังอันลาดด้วยผ้าโกเชาขนยาวลาดด้วยเครื่องลาดทำด้วยขนแกะสีขาวลาดด้วยขนเจียมเป็นแผ่นทึบมีเครื่องลาดอย่างดีทำด้วยหนังชมดมีเพดานกั้นในเบื้องบน มีหมอนแดงวางณนะข้างทั้งสองลำดับนั้นบุรุษผู้มีตัวอันความร้อนแผดเผาเหน็ดเหนื่อยหิวระหายมุ่งมาสู่ปราสาทนั้นแหละโดยมักคาสายเดียวบุรุษผู้มีจักษุเห็นเขาแล้วพึ่งกล่าวอย่างนี้ว่าบุรุษผู้เจริญนี้ปฏิบัติอย่างนั้นดำเนินอย่างนั้นและขึ้นสู่หนทางนั้นจักมาถึงปราสาทนี้ทีเดียว โดยสมัยต่อมาบุรุษผู้มีจักษุนั้นพึงเห็นเขานั่งหรือนอนบนบันลังในเรือนยอดณปรสาสนั้นสเสวยสุขเวทนาโดยส่วนเดียวแม้ฉันใดสารีบุตรเราย่อมกำหนดรู้ใจบุคคลบางคนในโลกนี้ด้วยใจฉันนั้นเหมือนกันว่าบุคคลนี้ปฏิบัติอย่างนั้นดําเนินอย่างนั้นและขึ้นสู่หนทางนั้นเบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตก จกเข้าถึงสุขติโลกสวรรค์โดยสมัยต่อมาเราย่อมเห็นบุคคลน,นั้นเบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกเข้าถึงแล้วซึ่งสุขติโลกสวรรค์สเสวยสุขเวทนาโดยส่วนเดียวด้วยทิพยจักษุอันบริสุทธิ์ล่วงจักสุของมนุษย์สารีบุตรเปรียบเหมือนสระโบครณีมีน้ำอันเย็นใสสะอาดมีท่าอันดีน่ารื่นรม และในที่ไม่ไกลสระโบกกรณีนั้นมีแนวป่าอันทึบลำดับนั้นบุรุษผู้มีตัวอันความร้อนแผดเผาเหน็ดเหนื่อยหิวระหายมุ่งมาสู่สระโบกกรณีนั้นแหละโดยมักคาสายเดียวบุรุษผู้มีจักษุเห็นเขาแล้วพึ่งกล่าวอย่างนี้ว่าบุรุษผู้เจริญนี้ปฏิบัติอย่างนั้นดำเนินอย่างนั้นและขึ้นสู่หนทางนั้น จากมาถึงสระโบกขรณีนี้ทีเดียวโดยสมัยต่อมาบุรุษผู้มีจักษุนั้นพึ่งเห็นเขาลงสู่สระโบกขรณีนั้นอาบและดื่มระงับความกระวนกระวายความเหน็ดเหนื่อยและความร้อนหมดแล้วขึ้นไปนั่งหรือนอนในแนวป่านั้นสเสวยสุขเวทนาโดยส่วนเดียวแม้ฉันใดสารีบุตร เราย่อมกำหนดรู้ใจบุคคลบางคนในโลกนี้ด้วยใจฉันนั้นเหมือนกันว่าบุคคลนี้ปฏิบัติอย่างนั้นดำเนินอย่างนั้นและขึ้นสู่หนทางนั้นจักกระทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตตปัญญาวิมุตตอันหาอาสวะมิได้เพราะอาสวะทั้งหลายสิ้นไปด้วยปัญญาอันยิ่งเองในปัจจุบันเข้าถึงอยู่โดยสมัยต่อมา เราย่อมเห็นบุรุษนั้นกระทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตต์ปัญญาวิมุตต์อันหาอาสวะมิได้เพราะอาสวะทั้งหลายสิ้นไปด้วยปัญญาอันยิ่งเองในปัจจุบันเข้าถึงแล้วแลอยู่เสวยสุขเวทนาโดยส่วนเดียว